สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rattanink นะครับวันนี้ก็อยากจะมาเล่าเรื่องกรองผ้าแต่งของรถดีเซลครับก็จากประสบการณ์ส่วนตัวอะไรมาเหมือนแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก็รถของผมเนี่ยเป็นรถ Toyota Fortuner เครื่อง สองจุดแปด ขับสี่นะครับก็อยากจะลองเปลี่ยนกรองผ้าแต่งดูอยากให้รถมันแรงขึ้นดูก็เลยลองซื้อมาหลายยี่ห้อเลยก็ในคลิปผมจะเบลอสีไว้ให้นะครับป้องกันดราม่านะครับ เริ่มต้นกรองอากาศกลุ่มแรกเลยนะครับสักประมาณสามร้อยขึ้นไปถึงประมาณ หกเจ็ดร้อย เนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของจีนแล้วก็จะมีที่เป็นเหมือนคล้ายๆของไทยด้วย ซึ่งลองมาแล้วก็จะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งผ้าก็หนาดีเหมือนกันแล้วก็กรองฝุ่นได้ดีนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ พอขยับมากลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นราคาสักประมาณเกือบเกือบพันถึงพันต้นๆนะครับก็ ผมลองมาอยู่สามแบรนด์ แบรนด์แรกเนี่ยถือว่าผ้าค่อนข้างบาง ข้อดีคือแรงม้าเพิ่มขึ้นแน่นอนอากาศไหลโฟผ่านได้ดีครับแต่มันกรองไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับฝุ่นมันเข้าไปในหม้อกรองนี้คือง่ายมาก พอเป็นแบรนด์ที่สองเนี่ยก็จะค่อนข้างผ้าหนาขึ้นมันไม่รู้มันหนาหรือมันตันๆยังไงไม่รู้นะแรงม้ารู้สึกจะสู้ไอตัวปะเกียะไม่ได้ แล้วก็จะตันเร็วมากเลยคือต้องคอยล้างบ่อยๆตลอดเลยครับสักประมาณ สามอาทิตย์เดือนหนึ่งก็ต้องคอยล้างอีกแล้ว แล้วแบรนด์สุดท้ายก็คือเป็นแบรนด์เก่าแก่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าคุณภาพดี กรองได้ดีถือว่ามีค่าเป็นกลางในสามตัว สรุปก็คือในกลุ่มสองเนี่ยถ้าจะซื้อตัวแรกแรงสุดแต่กรองไม่ค่อยดีตัวสองออกตันๆยังไงไม่รู้ตัวสามถือว่าโอเคสุดตัวสามน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ ทีนี้นี่มาในกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ราคาสูงหน่อยก็ประมาณ สามพัน บวกลบนะครับแล้วแต่รุ่นรถ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มแบรนด์นอกแล้วแต่ว่าอาจะทำในไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องลองไปหาข้อมูลกันดู กลุ่มนี้ผมได้ลองแล้วทั้งสองยี่ห้อนะครับก็ถือว่า อาอากาศไหลโฟดีแรงม้าดีขึ้นไดโน่มาก็คือไดโน่คือแรงม้าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ความสะอาดนี่แกะหม้อกรองออกมาก็สะอาดนะครับแกะเทอร์โบออกมาก็สะอาด กลุ่มนี้มันเหมือนจะกรองเสียงดูดอากาศลงไปด้วยนิดนึงคือเสียงมันออกผู้ดีขึ้นเลยนะครับก็คือคุณภาพนี้ตามราคาจริงๆซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเลือกที่จะใช้แบรนด์นอกเก่าแก่แทนอีกหนึ่งแบรนด์เพราะว่าอีกหนึ่งแบรนด์เนี่ยตั้งราคาค่อนข้างสูงมากก็คือไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะแต่ว่าตัวกรอบอะมันเป็นเหมือนพลาสติกแข็งมาเนี่ยถ้าใส่หม้อกรองเดิม Fortuner หรือ Revo ไปเนี่ยไปงัดมันบ่อยๆเนี่ยตัวฝาหม้อกรองอะแตกแน่นอน ซึ่งบางร้านที่เขาขายตัวแบรนด์อันเนี้ยเขาก็ทำการเจียขอบพลาสติกเนี่ยออกเพื่อให้มันใส่ลงไปในหม้อกรองเดิมได้นะแต่ว่าเออผมก็ไม่ชอบแนวเหมือนดัดแปลงอะไรแบบนั้นนะผมกลัวพวกเศษอะไรมันกระเด็นหล่นเข้าไปในเทอร์โบอาจจะคิดมากไปนิดนึงนะผมก็เลยเลือกใช้ตัวแบรนด์เก่าแก่ที่เป็นขอบยางนิ่มๆเหมือนที่สมัยก่อนผมแต่งรถก็ใช้แบรนด์นี้มาโดยตลอดดีกว่า ซึ่งสรุปสุดท้ายนี้ผมก็เลยใช้แบรนด์ตัว ระดับ สามพัน ตัวนี้แหละที่เป็นแบรนด์เก่าแก่ขอบยางนิ่มไป สรุปแล้วก็ใครที่จะคิดเปลี่ยนกรองผ้าเนี่ยก็แล้วแต่จะเลือกนะ คือบางทีอ่ะผมมาทำคลิปอย่างเงี้ยไม่ได้อยากจะโจมตีใครแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปคอมเมนต์ในกลุ่ม Facebook หรืออะไรได้เลย คือเราว่าเข้าใจนะ บางคนเขาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอ่ะซึ่งบางทีอ่ะของมันดีหรือไม่ดีไม่รู้เนี่ยมันบางทีเขาสต็อกมาเยอะไงแล้วเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะเนาะถ้าเราไปพูดอะไรที่มันจริงเกินไปเนี่ยมันก็เดี๋ยวก็จะไปกระทบกระทั่งคนอื่น ซึ่งผมก็เลยว่าเออเลือกที่จะมาอธิบายในคลิปนี้แทนดีกว่านะครับ ยังไงสุดท้ายก็ขอฝากเทคนิคนิดนึงก็สำหรับกรองที่ต้องมีพ่นน้ำยาเคลือบนะครับ พอหลังจากล้างแล้วตากให้แห้งจริงๆ แล้วก็ พ่นเคลือบบางๆนิดหน่อยตรงด้านหลังด้านเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าไปเคลือบหนามากเกินไปเนี่ยอุ้มไปขึ้นไดโน่วัดเนี่ยแรงม้ามันตกนะครับ อากาศมันผ่านไม่ค่อยได้ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังมาจนจบนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปเรื่องอื่นๆอีกนะครับ ถ้ายังมีคนสนใจถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมีคนมาฟังเท่าไหร่ผมก็อาจจะไม่ได้ทำแบบที่มีเป็นพูดต่อแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ